ทำไมเราต้องใช้ชุดเสือซูก้านะครับ แล้วก็เพราะอะไรชาวไร่หลาย ๆ คนนะครับ ถึงเลือกใช้กันนะครับ ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้องแซงนะครับ หัวเสือลูกโลกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าทำไมเราต้องใช้ชุดเสือซูก้านะครับ แล้วก็เพราะอะไรชาวไร่หลาย ๆ คนนะครับ ถึงเลือกใช้กัน สวัสดีครับโกสวัสดีครับสวัสดีครับโกวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับโกวิทนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
แห่งไร่ทรัพย์เจริญนะครับ
ครับที่
โกที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่หมู่บ้านกอตพุทธนะครับตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นผู้ที่ใช้ชุดเสือซูก้านะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยตามเข้ามาในแปลงครับ โกใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ที่เห็นหญ้าตายแบบนี้
ครับ ก็ใช้ไปนะครับ ใช้ไปฉีดเมื่อตอนเช้านะครับ ประมาณช่วงบ่าย ฝนก็ตกก็ใจไม่ดี เอ๊ะมันจะตายไหมเนาะ พอดูมาเริ่มวันที่สามวันที่สี่ หญ้าเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งครับผมก็ตอนนี้ฉีดได้ประมาณหกวันแล้วครับ ก็ อ้อยก็ยังเขียวอยู่เลยครับ แต่หญ้า แห้งไปหมดเลยครับผม ก็ได้ผลดีมากเลยครับ
ครับผมสำหรับ
และไม่กระทบกับอ้อยเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้นะครับ จะไม่มีผลต่ออ้อยเลยนะครับ อันนี้ก็โกสฉีดเข้าไปนี่ก็คือทับอ้อยเข้าไปเลย
อ่าฉีดกอกยอดอ้อยไปเลยครับ
ฉีดกอกยอดอ้อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาดูหญ้านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังที่ฉีดไปนะครับ ที่โกบอกนะครับว่าชุดนี้หลังจากฉีดไปตอนเช้านะครับ หลังฉีดไปประมาณห้าชั่วโมงนะครับ มีฝนตกลงมานะครับอัน